สาวก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาเบื้องหน้า จังหวะนั้น หมอทองได้ง้างมีดอาคมขึ้นหมายจะจัดการ แต่ทว่าผีร้ายก็คว้าจับเอาไว้ได้ทัน ก่อนจะใช้มืออีกข้างบีบเข้าไปที่คอหมอทองพร้อมกับหัวเราะร่า แต่หมอทองนั้นก็ไม่ยอมแพ้ แกปล่อยมีดอาคมจากมือกลางอากาศ ก่อนจะใช้มืออีกข้างคว้าเอาไว้อย่างรวดเร็ว แล้วแทงเข้าไปที่ผีสาว จนมันร้องโหยหวน ก่อนจะสลายหายไปในที่สุด วันรุ่งขึ้น เมื่อทุกอย่างจบลง เมฆที่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด ก็ยอมทำตามคำสั่งของหมอทอง โดยการรื้อไม้ตะเคียนไปคืน และหมอทอง ก็ได้ทำพิธีสะกดวิญญาณ โดยการตอกตะปูอาคมฝังไว้ที่ต้นตะเคียน เพื่อป้องกันไม่ให้ผีสาวออกไประรานหรือทำร้ายใครได้อีก ซึ่งหลังจากวันนั้น